ปลอกคอเดิมที่ใช้อยู่ใช้แล้วน้องกระชากขาดตะขอตัวดีหรือห่วงเกี่ยวหักใช่ไหมคะ อยากแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นปลอกคอขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว ความพิเศษของปลอกคอรุ่นนี้นะคะ ก็คือห่วงเกี่ยวตัวนี้จะเป็นห่วงเกี่ยวสแตนเลสเชื่อมติด เวลาน้องกระชากหรือดึงไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าตรงนี้จะหักหรือจะอ้ารุ่นนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า นิ้วเหมาะกับใครจะเหมาะกับน้องไทยหลังอาน น้องบางแก้ว น้องลาบราดอร์ หรือแม้กระทั่งน้องพิทบู รุ่นนี้ หนึ่งจุดห้า นิ้วก็ใส่ได้นะคะ รอบคอจะอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบหก นิ้ว แนะนำวัดรอบคอของน้องก่อนนะคะ ว่าน้องคอรอบคอเท่าไหร่ สามารถใส่กับตรงนี้ได้ไหม ถ้าเกิดน้องตัวใหญ่มากๆ รุ่นนี้ความยาวรอบคอมันเล็กไป ขยับรุ่นได้นะคะ เป็นขนาด สอง นิ้ว ซึ่งทางร้านก็มี ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีสีให้เลือกมากกว่า สิบ สี อยากได้สีแบบไหน อยากได้ความปลอดภัย ทักแชทมานะคะ